การฝันเห็นพญานาคถือเป็นนิมิตที่ดีมากอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในวัฒนธรรมไทยลาวอีสาน และสายความเชื่อทางพุทธพราหมณ์ล้านนา พญานาคถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์ มีบารมีสูง และเชื่อมโยงกับ ความมั่งคั่งปัญญา การเปลี่ยนแปลงการบำเพ็ญเพียร และการเสริมดวงบุญบารมี คำทำนายต่อไปนี้ อิงตามนักบวชโบราณ ทางศาสนาที่คนทั้งหลายยอมรับว่าแม่นที่สุด และยังเอาตัวเลขนำโชคไว้ในท้ายคลิปวิดีโอนี้ ไม่เชื่อยาลบหลู่สวัสดี ท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาวาสนาของผู้ที่ฝันเห็นพญานาค ความหมายโดยรวมของการฝันเห็นพญานาค คุณอาจมีครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่ เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตในทางที่ดี อาจได้รับโชคแบบฟลุกฟลุกหรือมีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างที่เกิดจากแรงบุญ หรือวาสนาเก่า ถ้าในฝันพญานาคมองมาที่คุณหรือลอยเข้ามาใกล้คุณแปลว่า คุณเป็นคนมีบุญบารมีเก่า และมีโอกาสจะได้ของดี โดยไม่ต้องแย่งชิง บุญบารมี วาสนาคุณเป็นคนมีบุญเก่าแรงมาก ชาติก่อนอาจเคยบำเพ็ญเพียร หรือสร้างวัด สร้างบุญมีเกณฑ์จะได้พบทางธรรม หรือมีแรงผลักจากภายในให้อยากปฏิบัติธรรม หรือสนใจเรื่องจิตวิญญาณ ถ้าฝันเห็นพญานาคขึ้นจากน้ำเท่ากับจะมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ เผยตัวเช่น ความสามารถพิเศษหรือความจริงในชีวิตพญานาคเลื่อยยวนรอบตัวเป็นสัญญาณของการรับพลังปกป้องหรือผูกพันทางบุญญกรรม การงานช่วงนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทั้งงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือผู้ใหญ่เห็นศักยภาพและมอบหมายงานใหญ่ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานสายจิตวิญญาณ นักพยากรณ์ครูอาจารย์งานราชการ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ถ้าฝันว่าพญานาคเลื้อยผ่านหรือพุ่งขึ้น แปลว่าจะมีโอกาสก้าวกระโดดแบบรวดเร็วการเงิน เป็นช่วงที่มีพลังของโชคลาภเข้ามาอาจได้รับเงินก้อน หรือโชคจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเช่น มรดก หรือลูกหนี้เก่ากลับมาคืนเงิน เหมาะกับการเสี่ยงโชคเล็กๆ แต่ไม่โลภ เพราะดวงขึ้นจากบุญไม่ใช่จากความอยากพญานาคพ่นน้ำเท่ากับทรัพย์จะไหลมาอย่างต่อเนื่อง สุขภาพพญานาคเกี่ยวข้องกับพลังจิตการตื่นรู้ การเปลี่ยนแปลงถ้ามีโรคประจำตัวช่วงนี้ ร่างกายอาจเริ่มฟื้นตัวได้ไว ถ้าเพิ่มการดูแลตนเองอย่างมีสติ ควรระวังเรื่อง ภาวะกดดันภายใน หรือภาวะซึมเศร้าแบบลึก ควรหมั่นภาวนาเพื่อปรับสมดุลจิตใจ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดวง เปิดรับโชคลาภจากแรงอธิษฐานหรือการขอพร หากเคยบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ โดยเฉพาะองค์พญานาค มีโอกาสได้ตามคำขอลองขอพร หรืออธิษฐานก่อน ซื้อเลข เลขนำโชค เลขเด็ดเลขที่มักเกี่ยวกับพญานาค ตามตำราและประสบการณ์ของนักทำนายฝัน ได้แก่ ลักษณะในฝันเลขเด่นเห็นพญานาค ทั่วไป ห้าสิบหก หกสิบห้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าร้อยหกสิบเก้า พญานาค เลื้อยขึ้นจากน้ำ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ็ดร้อยสอง เห็นหลายเศียร เช่น เจ็ดเศียร ให้ใช้เลขเศียรนั้นเช่น เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พญานาคสีทอง แปดสิบเก้า เก้าสิบแปด แปดร้อยเก้า แปดร้อยแปดสิบเก้า พญานาคพันรอบตัว ยี่สิบหก หกสิบสอง สองร้อยหกสิบสี่ หกร้อยยี่สิบสี่ เห็นในแม่น้ำโขง สิบห้า ห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เก้าร้อยห้า เคล็ดเสริมดวงหนึ่ง ไหว้ขอพรองค์พญานาค แนะนำสถานที่เช่น คำชะโนดวัดป่าศักดิ์สิทธิ์ที่มีองค์พญานาค สอง สวดมนต์บท พาหุงมหากา หรือบทโพชังคปริต เพื่อเสริมพลังจิต สาม ถวายน้ำเปล่า หรือพวงมาลัยดาวเรือง สี่ หมั่นทำบุญปล่อยปลาปล่อยชีวิต ถ้าฟังคลิปนี้จบแล้ว หากเห็นว่ามีความตรงกับชีวิตของคุณ และคุณอยากให้ชีวิตราบรื่น อยากมีโชค มีลาภ มีบุญ มีวาสนา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยขอบพระคุณ